นี่นะครับ เดี๋ยวเจนเทิลน่ะจะตรวจ ATK ส่ง ส่งคุณครูส่งมีที่โรงเรียนใช่ไหมครับ ซึ่งตอนเนี้ย เจนเทิลก็ชอบสองอันนี้มาก เพราะว่าเป็นแบบก้านสั้น ไหนดูสิยี่ห้อนี้ หนึ่งยี่ห้อกับยี่ห้อนี้ อีกหนึ่งอันนะ มันเป็นแบบก้านสั้นใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ก้านสั้นครับ
อ่ะ อันนี้ก็ก้านสั้นครับ สั้นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ อันเนี้ยมันจะเป็น มันจะตรวจได้ทั้งแบบ อ่า น้ำลายแล้วก็แบบแหย่จมูก ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบแหย่จมูกอย่างเดียว แต่เดี๋ยวให้ดูก้านนะ สั้นนิดเดียวเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก้านของยี่ห้อนี้นะ จะให้ดึงก้านออกมาครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทียบกัน อันนี้ก็จะคือจะเป็นก้าน อ่า แล้วก็มันจะเล็กๆ นี่ ตอนนี้มันก็จะเล็กๆนะ อ่ะ
ไม่เท่ากล่อง
โอเค ใช่ครับ อ่ะ แล้วดูอีกอันนึงครับ อ่า อีกอันนึงนะครับ อ่า หยิบออกมาดูสิ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า มันจะเป็นก้านแบบสั้นนะ แต่ว่ามันจะออกหนาๆอ้วนๆนิดนึง เนาะ เดี๋ยวเอาอีกอันนี้จะให้หยิบก้านอีกอันนึงมาเทียบสิลูก เออ อย่างนี้สิ อ่า ก็นี่นะ เห็นปะ อันนี้มันจะเป็นก้านแบบอ้วนๆ ส่วนอันนี้จะเป็นก้านแบบเล็กๆ บางๆ สองอันนี้จะท่านชอบไหนมากกว่ากัน
ชอบอันนี้
<laughs> ชอบก้านอ้วนเหรอ
ค่ะ
เพราะอะไรครับ เพราะอะไร บอกเหตุผลสิ
เพราะว่ามันดูเล็กดี
อ่า โอเค ก็เนี่ย เดี๋ยวนี้สองอันนี้เจนก็จะชอบแบบว่า คือ คือใช้สองอันนี้สองยี่ห้อนี้แหละในการแหย่จมูก เนาะ เพราะว่ามันเป็นก้านสั้นก็คือแหย่แบบไม่ต้องลึกมาก ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ให้ผลได้อยู่ นี่ อันนี้คือเป็นก้านอ้วน เห็นไหม แต่อันนี้จะเป็นแบบ อ่า ตรวจใช้น้ำลายได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นอันที่เจนเทิลชอบ ส่วนอีกอันนึง อันนี้จะเป็นก้านแบบ อันนี้จะเป็นก้านแบบ ก้านบางๆเล็กๆ แต่จริงๆมีชอบอันนี้ มันจะบางๆดี เป็นบางๆเล็กๆดี แต่ว่าอันนี้ก็จะใช้ตรวจแค่จมูกได้อย่างเดียวนะ ก็เลือกเอานะจ๊ะ นี่นะครับ แล้วก็ เลือกเอาตามที่ชอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จบการรีวิว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปตรวจจมูกส่งมิสกัน จุ๊บจุ๊บ <laughs> เดี๋ยววันนี้เจนท่านจะใช้ก้านอ้วน อันนี้ในการตรวจนะคะ นี่ก็คือก้านอ้วนเมื่อกี้ก็คือยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวแย่ให้ดู ยังไม่เข้าเลยอ้วนอย่า ที่หน้าแดงนี่คืออะไรครับ จามใช่ไหมครับ <laughs> โอเคโอเคได้เลยเราจะได้เสร็จ หนึ่งสองสาม โอเคครับ โอเค ที่หน้าแดงๆนี่ก็คือ
จาม
จามนะครับ ร้องไห้หรือเปล่า
<coughs> น้ำตาไหลเองตอนจาม
อ๋อโอเค ก็คือว่ามันเหมือนมันรู้สึกแบบระคายเคืองเวลาเราเอาก้านไม้แหย่เข้าไปเนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาใส่เข้าไปในนี้นะคะ อ่ะ เปิดเลยลูก อ่ะ ใส่เข้าไปเลย แหย่เข้าไปเลย หมุนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับไป
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
โอเค มา เดี๋ยวเราจะไปหยอด แล้วก็ดูผลกันนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
อ่า แล้วก็เปิดจุกสีขาวครับ โอเคเดี๋ยวหยอดนะครับ
ได้ ครับ
อันนี้เราก็
สามจุด
แกะมาแล้วนะครับ
หนึ่ง สอง สาม แล้วครับ
ดูการอ่านผลสิ นี่นะครับ มันกำลังอ่านผลนะ มันก็ถือว่าไวใน ในระดับหนึ่งเนาะ ก็ไม่ได้ช้า ปุ๊บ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  กำลังอ่านผลอยู่ ปรากฏว่า
ไม่เป็น
<laughs> เป็นโควิดขึ้นมาละฮาเลย ถ้าสองขีดถึงจะแปลว่าเราเป็นโควิด
อันนี้ อันนี้เป็นโควิดไหม
ก็กำลังวิ่งอยู่ กำลังวิ่งอยู่ครับ อ๋อ มันก็เห็นขีดขึ้นมาแล้วนี่ มีกี่ขีดดูสิ
สี่ตรงสี่ครับ
กี่ขีดครับ
หนึ่งขีด
มันขีดเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
<laughs> โอเค เนี่ย ผลมันก็ ประมาณนี้เนาะ เป็นแล้ว แต่จริงๆเขาก็ให้เรารออ่านผลประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ถือว่าโอเคเลย พร้อมส่งมิตรเลยครับ ถือว่าไม่เป็นนะเจนเทิล
อุ้ยได้อยู่